สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ครูนุชสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมควายของครูนกเด้อค่ะ แสนจันทร์ฟาร์มควายไทย อยู่บ้านไร่ศรีสุข อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นมีควายลูกใบหยกกำลังท้องลูกเพชรอุดร ก็อยากเห็นเนาะค่ะพี่น้อง ครูนุชยังบ่เคยเห็นลูกใบหยกจักเทื่อพี่น้อง ใบหยกนี่เพิ่นเป็นของพ่อมหาพิทักษ์ เป็นลูกของเจ้าสุดหล่อสายอุทัย เป็นพี่น้องกับเจ้าแบงค์พ่อของเจ้าเก้าเจริญ และก็เป็นพี่น้องกับเจ้าตะวันฉาย โชกุน แม่วันดี แม่น้ำหอม ซึ่งเป็นแม่ของเจ้าสั้น ถ้าได้ลูกเพชรอุดรมานี่ เพิ่นก็สิมีเชื้อสายของเจ้าสุดหล่อกับเพชรอุดรเนาะค่ะเนาะมาอยู่ร่วมกัน ซึ่งแถวๆบ้านของครูนุชนี่เนาะมีลูกเพชรอุดรหลายโตแล้วเด้อค่ะ ที่ไปเจอมากะน้องเพชรน้ำหนึ่งของครูอิงกับครูออบน้องเพชรดารากับน้องยอดมณีของนายฮ้อยปีชาน้องเพชรดารานี่เพิ่นเป็นลูกของแม่ฟ้า แม่ฟ้านี่เป็นลูกของพญาหงส์หน้าตาเพิ่นดีคักๆเด้อค่ะครูนุชก็รอลุ้นอยู่อีกสองโตคืออยู่คอกพี่ข้าว กับคอกกับฟาร์มของครูนกนี่แหละค่ะ แม่ใบบัวโตนี่ล่ะ ที่ครูนุชสิพามาเบิ่งนี่ล่ะใครอยากเห็นก็มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูนก
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเมื่อนี้คุณนุชมา บ้านคุณครูนก
ครับผม
ได้ข่าวว่าเพิ่นมีควายมาใหม่ตัวหนาหักหนาหักท้องเพชรอุดรครูนุชก็เลยตามมามักเพชรอุดรแห้งครูนุชก็ดี ซื้อน้องหยังค่ะ
ชื่อใบบัวครับผม
น้องใบบัว
บัว
ประมาณอายุเท่าใดแล้ว
ประมาณ4 ปีครับ
ท้องแรกหรือท้องที่เท่าใดค่ะ
ห้องที่สองครับ
ท้องโตที่สองแล้ว ไอ้โตแรกอยู่กับคุณนกบ่ค่ะ
ตัวแรกนั้นมันออกคลอดมาได้อาทิตย์กว่าครับอยู่น้ำเจ้าของเก่า
อยู่น้ำของเก่า
บาดนี้มันเป็นหมอผสมเทียมนะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ตัวสิโง่กลับไปหามัน
อืม
กดว่ามันเสือกพันข้อถูกใส่ต้นไม้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เป็นจังใดล่ะที่นี่เชือกพันคอใส่ต้นไม้
ครับ
ค่ะ
ลูกก็ตายนะ
ลูกละเลยโอ้ลูกตาย
ผมออกไป 2 ทุ่ม
ค่ะ
มันของกันใส่ต้นไม้
ค่ะ
เพิ่นสมไม้
ก็ สมไม้
ไป ซื้อน้ำเชื่อพร้อมกันน้ำเพิ่น มาสองหลอด
ค่ะ อืม
ไปเพิ่นก็บ่นี่ดอกเพิ่นว่ามันเพิ่น บ่ได้ถือเงินมานำผมก็เลยว่า ผมสิออกให้ก่อนมันสิเบิดผมเบิ่งในถังมันเหลือบ่หลาย
ค่ะ
ตอนนั้นก็ซื้อบ่ทันแพงเนาะหลอดละ 5,000
ค่ะ ตอนละ5,000
ครับ ผมก็ได้มาสองหลอดเพิ่นก็ได้สองหลอด
ค่ะ ค่ะ
ผมผสมไปสองตัวติดทั้งสอง
ติดทั้งสองเลย
ตัวหนึ่งเนี่ยส่งไปให้ อเนกฟาร์มครับตัวหนึ่ง
อเนกฟาร์ม ค่ะ
เทพปานวาดนะครับ
ค่ะ
ขายเพิ่นไป450,000ครับ
ค่ะ ติดทั้งสอง
ครับ
ส่งลูกออก จากคอกอีก
อีกตัวหนึ่งก็
ค่ะ
อยู่น้ำข้าวนะครับ
อ๋อเห็นอยู่ค่ะค่ะยังบ่ออก
ท้องตอนนี้ยังท้องคือกัน
อืม
ท้องอายุประมาณตามกันนะครับท้องประมาณ
ค่ะ
7-8 เดือนนะครับ
ค่ะ
มันของหมอเพิ่นก็สมตัวนี้หลอดหนึ่งเหลือหลอดหนึ่งผมก็ไปซื้อมาไว้แล้ว
ค่ะ อ๋อ ไปซื้อมาไว้
ครับไปซื้อมาเก็บไว้แล้วครับ
หมายถึงหลอดเท่าใดค่ะ ที่ซื้อมาเก็บไว้เนี่ย
ซื้อน้ำเพิ่น10,000ครับ
อืม ตอนใดค่ะ
ตอนบางใดนี่ครับก่อนสิเอาแม่นี่มา
อ๋อ ค่ะ อืมตกลงซื้อจากหลอดค่ะนี่
ผมซื้อมาหลอดหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อไปซื้อเอากับเพิ่นนะพอผมเหลือหลอดหนึ่ง
ค่ะอ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่จะไปซื้อเอาแม่นี่มา
อ๋อค่ะ
ซื้อแม่นี่มา 250,000
ไปซื้อกับคุณหมอแม่นบ่ค่ะ
ครับ
อืม
ปลาวานทองเพชรอุดรนี่แหละ
ค่ะ ท้องจักเดือนแล้วค่ะ
ท้อง7 เดือนครับ
7 เดือนใกล้ออกแล้วติค่ะเนี่ย อีกจักเดือนเนาะ
เจ็ดหรือเท่าไหร่วะมันสิคลอด
มันคลอด
เดือนพฤษภาครับ
10เดือนบ่ค่ะพฤษภา ควายนี่มัน
มัน 9 เดือนบอก
ควายนี่ท้องจักเดือนค่ะ
ท้อง 11 เดือนครับ
11 เดือน อืมนับจังใดค่ะ นับคือคนอยู่บ่ <laughs>
ถ้าประกันนับเริ่มนับแต่ผ่านรอบแรกแล้วครับผสมแต่มือผสม
อ๋อค่ะ ผ่านรอบแรกก็นับ
ใช่ไหมเพิ่นดูที่รถ
ไป ผ่านรอบแรกแล้วก็เริ่มนับเดือนเลยแม่นบ่ค่ะ เดือนนั้นเลย
ครับผมเริ่มนับแต่มือ
มือที่
ผสมนะครับหลังมือผสมมานะครับ
มือผสมหมอคุณหมอเพิ่นจะคำนวณให้เองเนาะค่ะเนาะเอามาเบิ่งเด้อใบผสมมาเบิ่งใบผสมมาแล้วของแท้มาแล้ว
นี่นะครับ
นี่ค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเคยเห็นแต่ใบยังบ่ผสม
มาผสม
นี่ค่ะ
วันที่23 เดือน 6ครับ
อืม นี่ใบผสม
ครับจะคลอดวันที่
ค่ะ นี่เด้อใบเพชรอุดรเป็นแบบนี้
เพิ่นลงไว้วันที่ 2 เดือน 5เดือนพฤษภาครับจะคลอด
ค่ะ2 พฤษภา 64นี่
ครับ
อันนี้ไร่สีสุก ค่ะ
ใช่เจนวิทย์เป็นเจ้าของเพิ่นเป็นหมอผสมเทียมอยู่ใน
หมอเจนวิทย์ อ๋อค่ะ ค่ะ
อำเภอศรีนางนี่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ นี่เด้อถาเบิ้งเดือนหยังก็
เดือนพฤษภาครับผม
คุณหมอไอ้ยคุณครู เดือนพฤษภา
ครับ
วันที่5 พฤษภาคุณโนสิมาโลด หาพฤษภาสิมาเบิงมันคลอด
ว่า ตามผมไล่ก็คือ ประมาณที่20
ค่ะ
22ครับ
22
ครับ
พฤษภาบ่ค่ะ
ครับ
อ๋อสมวันที่5
เพิ่นสมวันที่23ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เพิ่นไล่10 เดือนครึ่งนะครับ
อ๋อ ไล่ไว้เพื่อ
ผมสิไล่11เพิ่นไล่เพื่อไว้นะครับ
ค่ะค่ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะอย่าลืมส่งข่าวเด้อค่ะ
ตัว
นั่นใบผสมบ่คือหมู่เด้ใบเพชรอุดรนี่มีใบเดียว ตั้งแต่สมัย ซื้อน้องยังเกาะ น้องใบบัว
ใบบัว
น้องใบบัวนี่เป็นลูกของ
ใบหยกครับ
ใบหยก ใบบัวเป็นลูกของใบหยกในท้องมีลูกชายลูกสาวจักลูกชายหรือลูกสาวล่ะของเพชรอุดร
เอาสาวก็เอาบ่เป็นหยัง
<laughs> เอาบ่ค่ะบ่เป็นหยัง
ดีเบิดว่าแต่ได้ลูกเพชรอุดร
ค่ะ
ว่าใจหลักๆก็คืออยากได้ลูกสาว
ค่ะ ตัวนี้งามบ่ค่ะ ตัวนี้
คือว่างามครับ
ค่ะ
ผม
เบิ่งยังไงค่ะคุณครู
ไปมา ไปเบิ่งแล้วหน้าตาเพิ่นดีนะ
ใช่ค่ะ ดูยังไงว่าควายหน้าตาดี
ข้างเพิ่นกระโดง หน้าตาตาแต้มแก้มจ้ำดีชัดเจนดีนะครับ
ค่ะชัดเจน
อ่อง
อ๋ออ่องสองอ่องอ่องชัดเจน
ครับชัดเจนดี ครับ
แต้มชัดเจนค่ะ
ก็ มึงในขางก็ยัง
ค่ะ
เข้าตาดีนะครับ
ค่ะไอ้กรณีควายที่มันบ่มี มันแก้มมันบ่ชัดเจนนี่คือเป็นยังไงคะมัน
จะเป็นน้ำสาย
สายพันธุ์
พันธุ์นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
150บวกแม่มา สวย เป็นแม่ลูก
ตัวเอื้อยก็อยู่น้ำ
ค่ะ
คุณครูอยู่โรงเรียนนะครับแบ่งให้เพิ่นไปตอนนี้ก็แต่150คือกัน
อ๋อค่ะ อืม
ใหญ่แห้งตอนนี้ทองเก้าเจริญ
ค่ะ ที่ตัวงามๆเนาะคุณนกมีแต่เลือกวิธีเลือกจังไดค่ะเลือกควายเขาคอกนี่
กับเบิ่งที่แรกกับเบิ่งมันงามหมดแล้วครับ
บ่ค่ะ
ครับมัน
บ่ได้เบิ่งที่ละส่วนบ่ค่ะ
เบิ่งเขารวมๆซะก่อนนะครับรวมๆเขาไปซะก่อนมันก็จังว่าจอไปทีละจุด
มองตา รวมๆ อืม ค่ะ บ่ผิดหวังเลย
เบิ่งรวมๆผ่านตาเลยครับจัง
ค่ะ
ลงรายละเอียดเบิ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ผมก็บ่ได้คิดหยังหลายคือแต่มาลุ้นลูกในท้องนะครับ
อ๋อค่ะ โตมันก็งามเนาะค่ะเนาะมันก็บ่ขี้ร้าย
ครับตัวแม่มันแบบ สายเลือดมันดีนะครับ
สายเลือดใบหยก ค่ะ
สายเลือดแม่ดีสายเลือด พอในท้องลูกในท้องก็ดีกัน
ค่ะ
ว่า
อืม
แนบคันมันโตเป็นโตออกมาแล้วมันก็ หลายแสนนะครับที่เพิ่นซื้อขายกัน
อ๋อค่ะค่ะ
ผมก็เลยว่าราคาเท่านี้ คือว่าบ่แพงครับ
ค่ะ อันนี้ก็ หลายเติบอยู่บ่ค่ะราคานะ
250,000ครับ
บอกได้อยู่บ่ค่ะถ้าบอกบ่ได้สิไปตัดถิ่ม
ก็ได้อยู่หรอครับ
ได้อยู่นะคะ250,000ก็บ่แพงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
พ่อปลาได้อยู่ ก็ฟังอยู่
ครับ
ลูกในท้องมัน เป็นตาลุ่นอยู่
จัง ที่เพิ่นซื้อมานายฮ้อยพิชาเพิ่นซื้อมา
ค่ะ
แม่นก็บ่ได้ใหญ่ปานนี้นะ
ค่ะ
เพิ่นก็ยังซื้อได้มันแนวมีลูกเพชรอุดรก็ซื้อ 300,000กว่านะครับ
ค่ะ 300,000กว่า
350,000นะผมก็ว่ามันสิเป็นราคา
ค่ะ อ๋อลูกน้อยลูกน้อยเพิ่นซื้อลูกน้อยค่ะ
ครับ มีราคานำ
แม่ยังนอเพิ่นซื้อ
แต่ว่า ผมว่าถ้ามันคลอดมาแล้วมันสิซื้อบ่ได้นะราคา
ค่ะแมนอยู่ถ้าคลอดมาซื้อบ่ได้
ก็เลยซื้อมารุ่นเอา
อืม ค่ะ
แต่ก่อนเพิ่นก็บ่อยากขายดอก พอดี เพิ่นจะ มี แนวจำเป็นต้องใช้นะครับเพิ่นก็เลยแบ่งๆซื้อให้ซื้อหน้าน่ะพี่น้องขาย
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ดินให้เพิ่นเพิ่นก็เลย แบ่งนะครับแต่ก่อนก็ซื้อไปเกี่ยวซื้อเพิ่นก็ได้แค่
ค่ะ อืมเพิ่นก็บ่ขาย
ท้องมันติดท้องมันก็บ่ขาย
ค่ะ
พี่ตอนนี้นี่คุณลุงดีว่า
<laughs> อื
เที่ยว
ม
จีบเพิ่นมาเรื่อยๆแหละจนฮอดมื้อเพิ่นก็
อ๋อค่ะจนเพิ่นใจอ่อน
ครับ
เออตัวบักใหญ่หนึ่งเด้อค่ะตัวบักใหญ่หนึ่งเป็นตัวเมียเนาะเป็นตัวเมียที่สูงใหญ่ สูงเท่าใดได้วัดบ่ค่ะ
มัน 140นี่
140เต็ม140เต็ม
40
โอ้ย
ลูกสองครับ
เบิ่งคือจัง140กว่านี่ล่ะเราใหญ่ ลูกสอง
คือว่า140 ก็ถือว่าใช้ได้นะ
อีก อืมค่ะ แต่ลูกอีกโตหนึ่งก็ยุดอยู่บ่ค่ะความสูงเพิ่นว่า
เพิ่นว่าท่านลูกสามหมดครับมันยังสิเบิดใหญ่
อืมค่ะ
ทั้งแม่นี่เนาะ
ค่ะ
ตามที่เพิ่นบอกมา
อืมค่ะ
ตัวก่อนนี่โตเอื้อยมันนี่ผมแบ่งให้คุณครูอยู่โรงเรียนไป144
ค่ะ สูง
ผมไปเอากับหมอต้นผู้นี่ล่ะ
ค่ะ
เอาแม่มันมาเอาเอื้อยมันมา ตอนนั้นแม่มัน148เดี๋ยวนี้150บวก
โอ้ยควาย
ครับ ตอนนี้เอื้อยมัน144
ค่ะ
ผมไปวัด ไปอยู่นำเพิ่นเนี่ยมันสมบูรณ์มันท้องเก้าเจริญบัดนี้
ค่ะ
ไปวัดความสูงเดี๋ยวนี้โอ้ต้อง 3-4 เดือนขึ้นหลังผมไปวัด
ค่ะ
ได้147 48เรื่อยนะ
อืม
ผมเลยว่าเออคันมาอยู่นี่คันเลี้ยงดีๆกินดีมันก็อาจสิใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ซ้ำ140นี่ก็พอใจแล้วล่ะ
ค่ะ เลี้ยงจังใดค่ะคุณนกเลี้ยงแบบ หัวอาหาร
ครับก็กินหัวอาหารบ่ขาดแล้วครับเพราะว่าหญ้าบ่ถึง
ค่ะ อืมเนี่ย
ปลูกหญ้าไว้มันก็
ค่ะ
ขาดน้ำ
ขาดน้ำ
เกิดบ่ทัน
ค่ะ
ขาดบ่ได้คือหัวอาหารกับ ฟางครับเป็นหลัก
ค่ะ
ก็มียาบำรุงมีหยังแหน่นะครับ
อ๋อค่ะหัวอาหารอย่างเดียวบ่ค่ะบ่ผสมอย่างอื่น
บ่ได้ผสมครับ
อืม ค่ะ เบิ่งเด้องามก็ไอ้เราชัดเจนเนาะค่ะเนาะ
ครับอุดมทัศนียชัด
ไอ้ อุดมทัศนีชัดเจน
แล้วก็ฮู้พร้อม
อืมโห
ฮู้จิตใจดี
ค่ะ จิตใจดี เพิ่นมาเพิ่นเขาคนไอ้เขาตัวอื่นได้บ่ค่ะ
ครับ บ่มี
หรือว่าบ่ได้เอาออกมาอยู่ร่วมกัน
นิสัย บ่มีนิสัยก้าวร้าวใส่คน
อ๋อค่ะ
กับควายนำกันก็
ไว้นำกันกะ
สิตามอายุอยู่ครับ
ค่ะ
แต่กับคนบ่มีสุดปัดใส่
อืม
ตั้งแต่มื้อไปเบิ่งเลย
ค่ะน้องใบบัว
ไปจับไปบายออกไปหากับจับเข้ามันก็ย่างมาให้ลูกหัวลูกหยังเลย
ค่ะ
บางโตนี่เขาไปนี่ทางดังตาแซ่ใส่เหรียญเขาใส่
<laughs> แม่นอยู่ค่ะ
บ่ได้ เอาแบบ
เชื่องเชื่อง
เช็คความปลอดภัยไปเลย
ค่ะ หางก็ยาวเนาะค่ะเนาะหางยาวใส่ได้อยู่ อ่างก็ใหญ่ อ่างก็ใหญ่ลูกมันจะเป็นจังไดเนาะ เพิ่นว่าให้ผสมไอ้ผสมแล้วนี่ให้เอาน้ำเกลือกับน้ำแข็งมาหดมันให้มันเย็นเย็นลูกจะเป็นตัวเมียค่ะ เบิ่งใน YouTube
แม่นเนาะสูตรเนาะ
ค่ะสูตรโบราณ
เคล็ดลับเพิ่นเนาะ
เคล็ดลับ แม่ใบบัวแม่ใบบัวหาคนหาไอ้ควายที่ขาคือแม่มอดนี่หายาก
แม่นอยู่ครับว่า
แม่มอดแล้วขางาม
โอ้ขาย ตัวแม่มอนก็สมไว้แล้วสองสามตัวละ
อืม
มันจะฟ้อง
ถ้ามีคุณนุชสิมาผสมแม่มอดอยู่ ควายเอ้ยอ่ะบักใหญ่โตบักใหญ่เด้ บ่ผิดหวังเด้ค่ะ มาเบิ่งนี่บ่ผิดหวังถ้าเป็นฟาร์ม คุณนกซื้อหยังก็ค่ะฟาร์มคุณนก
เอ่อ
แสน
แสนจันทร์แสนจันทร์ฟาร์มครับ
นี่เด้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  <laughs> แสนจันทร์ฟาร์มควายไทยค่ะมีแต่ควายตัวงามๆ บ่งามนี่บ่แม่นออกจากฟาร์มคุณนก ไอ้ไปทางใดกะตัวงามๆนี่คุณนกได้จากคุณนก
ครับ
<laughs>
แบ่งแนวดีๆให้เพิ่นก็ซุมนั้น
อ๋อ ค่ะ แต่คุณนกคุณนก
แนวเพิ่นผู้ใดเอาไปก็บ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังนะคะเนาะ
ไปก็
ค่ะ
ขายต่อก็มีกำไรหลายเลยนะครับ
อ๋อค่ะถ้าได้เพชรอุดรออกมานี่สิเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ถ้าเป็นตัวเมีย
ครับ
หรือว่าตัวผู้สิเอาไว้บ่ค่ะหรือว่า
เสียไว้ครับเสียไว้
สิเอาไว้เลย ค่ะ คือสิบ่ผิดหวังเนาะเพชรอุดร เอาไว้ติดคอก
ว่าตัวก่อนนี่สิสมไว้นั่น ใส่กับว่าสิบ่ปิดบ่ขายเสียเพราะมันจำเป็นก็เลยต้องขาย
ค่ะอืม
เฮ็ดบุญกฐินให้พ่อครับเลยขายไปตัวหนึง400,000กว่าบาท
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
450,000ของเพชรอุดร
ค่ะ หายากแล้ว
แม่สูงคักแล้วสูงลูกแรก
ค่ะ
ลูกที่สองในท้องน่ะสูง แม่น่ะสูง153
แม่สูง153มีแต่เอาแม่ใหญ่ๆเนาะค่ะมาผสมเพชรอุดร
แต่มีแม่หนึ่งก็สูง150กำลังรักษาอยู่ครับเพิ่นผสมติดยากตัวนี้
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
มื้อนี้หมอก็เพิ่งมาล้างมดลูก
ค่ะ ผสมติดยากอาจจะเกิดจากสาเหตุหยังค่ะ
เกิดจากเคยแท้งครับ
อ๋อเคยแท้ง
ครับเคยแท้ง
ค่ะ
ย้อนฉีดยานะครับก็เลยแท้ง
ค่ะ
เข้าใจว่ามันบ่ท้องก็เลยฉีดยานะ
อืม ค่ะ
ที่เจ้าของเพิ่นว่ามันท้องแล้วเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
บ่เชื่อ
ค่ะ เบิ่งพอใจแล้วอย่าย่างค่ะพอใจหลายๆอย่างในท้องมีลูกเพชรอุดรเดี๋ยวมาทายให้เบิ่งเด้อถ้าออกแล้วจะเฝ้ามาทายให้เบิ่งแต่แรกคลอดพุ่นละ ออกมา2-3 มื้อนี่มันหน้าตาเป็นยังไงลูกเพชรอุดรนี่ เขาว่าหนาฮักทุกโตเชื่องทุกโต ดุงดิ้งดุงดิ้งหนารักจุ๋มจิ้มตะมุตะมิทุกโต ก็สิอยากมาเบิ่งว่ามัน ตะมุตะมิคือเขาว่าแต่ละโตนี่จะคือกันหมดเนาะ
9 เดือน
ค่ะ อีกค่ะคุณน้องขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ